บอกต่อหนังดังหนังดีค่ะทุกคนหนังดีเมืองคานเขาบอกว่าคุณภาพเทียบเท่าพาราไซต์เลยค่ะทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับพี่ไอยูนะคะก็จะเห็นว่าพี่ไอยูเนี่ยเพิ่งไปเทศกาลหนังเมืองคานมาค่ะแล้วหนังเรื่องนั้นก็คือ Broker นั่นเองนะคะทุกคนเป็นหนังที่พิมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ เรื่องนี้เนี่ยมีคนให้คะแนนแบบ A บวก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 เลยค่ะทุกคนคือหนังคุณภาพมากๆนะคะ เรื่องราวก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Broker นะคะหรือว่านายหน้านั่นเองแต่ว่าไม่ใช่นายหน้าค้าที่หรือว่านายหน้าค้าอะไรที่มันถูกกฎหมายนะเพราะว่านายหน้าเนี่ยเป็นนายหน้าค้ามนุษย์ค่ะทุกคน เรื่องราวของซางยอนนะคะ เจ้าของร้านซักรีดค่ะแล้วก็เป็นอาสาสมัครที่โบสถ์นะคะ คนมองภายนอกก็จะดูว่าเขาเนี่ยเหมือนคนใจบุญ ดูแบบจิตใจดี แต่จริงๆแล้วเขานะคะ จะขโมยเด็กจากโบสถ์เนี่ยเอาไปขายในตลาดมืดค่ะทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยจะร่วมมือกับลูกน้องคนสนิทของเขาหรือว่าดงซูนั่นเอง ต้องอธิบายก่อน คือในหนังเนี่ยที่โบสถ์อ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นกล่องที่รับบริจาคเด็ก เด็กที่แม่เนี่ยคลอดออกมาแล้วก็เหมือนประมาณว่าเออเลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเอาเด็กเนี่ยมาใส่ที่กล่องนี้ที่หน้าโบสถ์นะคะ ซึ่งซางยอนเนี่ยเขาก็ขโมยเด็กในกล่องอ่ะไปขายในตลาดมืด ซึ่งเรื่องราวมันก็เหมือนจะราบรื่นมาตลอดในการค้าเด็กของเขาอ่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะ เขาได้เจอกับอีจีอึนหรือว่าพี่ไอยูของเรานั่นเองนะคะทุกคน คือพี่ไอยูเนี่ยเป็นแม่ที่เอาเด็กเนี่ยไปใส่ไว้ในกล่องค่ะ แต่ว่าเขากลับเปลี่ยนใจ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้ซางยอนกับดงซูเนี่ยจะต้องทำหน้าที่โน้มน้าวใจค่ะ เพื่อให้พี่ลี่หรือว่าพี่ไอยูของเราอ่ะให้ลูกกับเขา ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็มีตำรวจหญิงสองคนที่ได้รับภารกิจค่ะว่าให้มาจับแก๊งค้าเด็กทำให้การเดินทางของพวกเขา ห้า คนเนี่ยเริ่มขึ้นนะคะ คืออีกรถคันหนึงเนี่ยก็เป็นรถของแก๊งค้าเด็ก ส่วนรถอีกคันนึงก็เป็นรถของแก๊งตำรวจค่ะทุกคน ซึ่งระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปดูกันในหนังค่ะทุกคน หนังจะเข้าฉายที่ไทยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่อยากดูนะก็ไปดูกันได้